ครับ กับสวัสดีช่วงแรกของวันที่ 18 สิงหาคม พศ 2566กับสวัสดีแฟนเพจทั้งช่อง YouTube Uc พาโคซิ่ง101กับสวัสดีแฟนทาง Facebook ของง่วงมุนิเมสี Uc พาโคซิ่งเลยและกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องนะครับ ครับก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณพี่ FC ทางจังหวัดเลยนะครับ ที่ความอนุเคราะห์นี่ครับขนาดท่านเห็นตัวง้ออยู่ครับโทรคุยกันเพิ่นว่าถ้าแม่นสเปกนี่เอามาเลยครับนี่ครับชุดหาตัวมาเพิ่มครับชุด3ตัวครับอันนี้2ตัวแม่ลูกเมีย สวยๆครับ ครับ ถ่ายมันครับ ครับลูกสวยๆครับแม่สดๆครับนี่ครับ นี่ครับรวมลงมาก็เป็น หาตัวนะครับ ที่เดียดน้ำทรงเพิ่น ในคืนนี้แหละครับ ออกประมาณตี 1 ครึ่งตี 2นี่แหละครับ รอรับเลยครับ ไปเรื่อยๆทีมงานเนาะครับ นี่ครับกราบขอบพระคุณ FC ทุกๆท่านที่การติดตามทางช่องโดยดีตลอดมาให้การอุดหนุนทางช่องโดยดีตลอดมานะครับ กาเลยรอบนานาทั้งกับผมในนามแอดมินกาหวังว่าสิได้ รับความอนุเคราะห์ความเมตตาสงสารจากพ่อแม่พี่น้อง อีกเช่นเดิมนะครับ พี่น้องครับ นี่ครับแกร่างเอาหญ่ายกินอยู่ครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ